สวัสดีครับ ผมนายสกรรจ์ เสียงหวานครับ วันนี้จะมาเขียนสัญญาณผ่านการต่อประสานเมทริกซ์แบบสวิตช์แสดงผล LED ตัวเลข 7 ส่วน SISI นะครับ ขั้นตอนแรกครับเข้าโปรแกรม ISIS นะครับ กดตัว P นะครับกด 16 F877A นะครับ โอเคแล้วเรากดวางนะครับ ต่อไปกดตัว P นะครับ กดคีย์บอร์ดนะครับกดตัวเลขนะครับ K E Y P A D นะครับเป็นโฟนนะครับ โอเคนะกดวางนะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นตัว P เหมือนเดิมนะกด 7 S E G -C O N นะครับกดเลือกเลยครับว่าจะเอาสีไหนครับผมเลือกเป็นสีเขียวนะครับ กดวางเลยครับ ต่อไปก็มาต่อสายเลยนะครับ33ยังไม่ใช้จะใช้เป็น34นะครับ เข้าเลข1นะครับ35เข้าเลข4นะครับ36นะครับ เข้าเลข7นะครับ37นะครับ เข้าดอกจันนะครับ ต่อไปจะเป็น36เข้าเลข1นะครับ ต่อไปจะเป็น39นะครับ เข้าเลข2นะครับจะเป็น40เข้าเลข3นะและต่อไป19นะครับเข้า ตัวเลขนี้เลยครับ20เข้าเลยครับกดดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ จะถึงแค่29นะครับ30ไม่ต้องใช้นะครับ ต่อไป กดเลือกกาวนะครับ กดวางเลย เข้ากาวเลยนะครับ บันทึกได้เลยนะครับ save design นะ ผมจะ save ในนี้นะครับจะเป็น lab ก็ได้นะครับ lab 5นะครับ save แล้ว ต่อไปจะเข้า โปรแกรม PCW เพื่อเขียนโค้ดนะครับกด Project ครับ PIC Wizard นะครับ แล้วกด save นะครับเป็น lab 6นะครับ save ครับไม่ดูกดโอเคเลยครับ โปรแกรมนะครับ กดลบครับโค้ดเราได้เขียนไว้แล้วนะครับ ก๊อปเลยนะครับ ครับ กด compile นะกด building นะครับโปรแกรมไม่ error นะครับ ถูกหมดนะครับต่อไปก็เข้าโปรแกรม ISIS นะครับกดที่บอร์ดเรานะครับ ผมกด Program Files นะครับว่าใส่โค้ดของเราว่าเป็น lab 6นะครับ Open นะ เปลี่ยน1 mh เป็น20นะครับ กดโอเคแล้ว มากด run ได้เลยครับ โปรแกรมเราติดแล้วนะครับ ตัวเลขเราติดนะครับ0คือ run ผ่านนะครับถ้ากดเรากดเลข1ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นเลข1กดเลข2ก็ขึ้นนะครับ กดเลข8ก็ขึ้นนะครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ